สวัสดีครับ ร้าน ดี ที Computer วันนี้เราจะมารีวิว Keyboard FILCO Majestouch Ninja นะครับ ซึ่ง Keyboard ตัวนี้เนี่ย ก็เป็น Keyboard ที่น่าใช้มากเลย แล้วก็จริงๆที่ร้านเนี่ยได้มานานแล้วนะ ผมยังไม่มีโอกาสรีวิวเลย ไม่ว่างสักที วันนี้ว่างแล้วนะครับ มาดูกล่องก่อน กล่องก็หน้าตาเรียบๆนะ ไม่มีอะไร ตรงนี้คือให้ดูนี้ก่อน ตรงนี้บอกว่าเป็นสี Italian Red สี body นะครับ ปุ่มเป็นแบบ ยู เอส สวิตช์เป็น Red Switch ตัวนี้เป็น Enroll Cover in Key ยู เอส บี พี เอส ทู Position ก็คือ Key เนี่ยสกรีนที่ด้านหน้าของปุ่มนะครับ ก็รุ่นก็ตามนี้ ตรงนี้มีอะไรบ้าง ก็มีบอก ยู เอส บี ตัวแปลเป็น พี เอส ทู มี Accessory มีปุ่ม Windows Key สำรองนะครับ แล้วก็ ที่ถอดสวิตช์นะครับ โอเค แล้วก็มาแกะกัน โอเคนะครับ ตัวนี้ก็มีอะแดปเตอร์ พี เอส ทู ให้นะครับ นี่ก็ตัว Keyboard อ่ะแกะแกะมาดูนะ อ่าโอเคครับ ข้างหลังก็จะมีนี้นะครับ มีคู่มือให้นะครับ แล้วก็มีเป็นที่ถอด แล้วก็ปุ่ม Windows Key นะครับ ปุ่ม Windows Key ที่แบบสกรีนด้านหน้า ไม่รู้มองเห็นไหมนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว Keyboard นะครับ ปิดฝาก่อน อ่า เห็นว่าเนี่ยครับ Windows Key ตัวนี้สกรีนด้านบน ปุ่มสำรองที่จะมีให้ก็คือสกรีนด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย งานมันค่อนข้างสวยมากเลยนะ จะเห็นว่าเอ่อสี Italian Red เนี่ยคือทำสีมาแบบเนียบมากนะครับ ความละเอียด แล้วก็ปุ่มเนี่ยเวลาจับเนี่ยรู้สึกเลยว่ามัน smooth มากเลย มันลื่นมากเลย ปุ่มนี้มัน work มาก แล้วก็ด้านหน้าก็คือจะเป็นสไตล์ของ FILCO Ninja ก็คือจะเห็นว่าสกรีนปุ่มที่ด้านหน้านะครับ สกรีนตัวอักษรที่ด้านหน้า ซึ่งมันก็ดีแบบว่าถ้าเกิดคนมันอยู่ฝั่งข้ามนะ จะมองไม่เห็นว่าปุ่มมีเขียนอะไรบ้างเหมือนไม่มีปุ่มนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันสกรีนด้านหน้านะครับ ตัวงานเนี่ยโอเคเลยนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ มีตัวฐานปิดเปิด เท่านี้เองนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยก็จะดีอย่างหนึ่งคือเป็น Enroll over N key นะครับ ก็คือเราสามารถกดได้หลายปุ่ม โดยที่ยังสั่งได้นะครับ มาลองฟังเสียงกันนะครับ อ่ะปิดเสียงก่อน ก็คือจะเป็น นี่คือเสียงกด จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เราจะมาจบการแกะกล่องเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณมากครับ